สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ช่องคนชอบตกปลา channel นะครับ วันนี้คนชอบตกปลา channel ก็พามาเยือนหมายคลองเชื่อมแม่น้ำอีกครับ หลังจากน้ำไม่ไหลนานนะครับ วันนี้ผ่านมาพอดีเจอเห็นน้ำไหลเอ่ยๆนะครับ ก็เลยมาลองดูนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ จากที่น้ำไม่ไหลนานครับฝนตกมาหนึ่งครั้งนะครับ น้ำไหลก็เลยมาลองดูนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีตัวเขากินไหมนะครับ วันนี้ก็จะตกในระยะ 4.5 นะครับ เหมือนเดิม แต่จะตกเป็นแบบไม้ตายนะครับ ไม้ตายเบา2ตะขอนะครับ สายเมนก็ 3.0 นะครับ สายหน้า 2.5 นะครับ เหยื่อที่ใช้ก็ตัวเดิมนะครับ กินดะนะครับ สูตรเด็ดสายคลองผ่านชัวร์ไม่กลัวเหงานะครับ นี่ครับ กินดะ กินทุกปลานะครับ ถ้านาท่านใดหรือว่า FC ท่านใดอยากลองใช้ก็ กดใต้ลิงก์ได้นะครับ คำสั่งซื้อนะครับ ใต้ลิงก์นะครับกดเข้าไปซื้อได้นะครับ ทักหาซื้อได้เลย อยู่ใต้คลิปนะครับ ตอนนี้ก็พอแล้วครับ เดี๋ยวเราไปตกปลากันครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะมีแต้มใหญ่ๆให้นานาได้ชมกันไหมหรือว่าจะได้กี่ตัวกี่แต้มนะครับ พร้อมแล้วเราก็ไปตกปลากันครับ ไปตกปลากันเลย มาดูเม็ดแรกกันครับ เม็ดแรกลงน้ำแล้ว ตูมโอ้ยเม็ดแรกลงน้ำมาผลมาเลยครับ โอ้โหเอา เฮ้ย คงไม่ตกนะครับ โอ้โหว่าวครับ โอ้โหเอา เม็ดแรกว่าวไปเลยครับโอ้โห ลงเม็ดแรกก็มีเสียงฟ้าแล้วครับทำให้หลอนเลยนะครับโอ้โห เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาโอ้โหปลาเล็ก ไม่ตายอะไรจะตอกไวขนาดนั้น <laughs> หลอนสวยหน่อย ปืดปืดไปไหมไปไหม ปลาเล็กกินให้ไปแล้วครับ โดนครับนี่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหโอ้ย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 สวยสวยสวยครับกระมังแล้วนี่ครับโอ้โห ไหลจมนะครับนี่ไหลจมนะครับปื๊ดเลยครับโอ้โห นี่ครับนี่ครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับโอ้โห ผลก็มาครับแต้มแรกมาแล้วครับแต้มแรกครับโอ้โหเปิดคลิปได้ไม่นานครับ ปุ๊บโอ้ย แต้มแรกก็มาเป็นเจมังนะครับโอ้โห แต้มแรกมานะครับด้านหลังก็มานะครับเจ๊ฟ้านะครับฮึมฮึมฮึมนะครับ เสียวครับ ไป หาแต้มสองครับหาแต้มสอง ไปแล้วครับไปแล้วครับโดนครับแบบนี้ไม่เหลือครับไม้แล้วครับไม้แล้วครับไม้ครับโอ้ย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 สองแต้มสองครับแต้มสองโอ้โหเจมังครับเจมังเหมือนเดิม อุ๊บ ตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ตัวใหญ่โอ้ยเอา นี่ครับนี่ครับ เจมังครับเหมือนเดิมครับเจมังครับโอ้โห ถือว่าโอเคอยู่ครับ โอ้โห แต้มสองนะครับฝนก็มานะครับโอ้โหไม่ออกไม่มานะครับฝนพอมาก็มาถี่ยิบเลยเอา เออ อุ๊ แต้มสองก็เป็นเจมังครับมาดูแต้มสามครับแต้มสามจะเป็นปลาอะไร หรือว่าวันนี้จะมีแต่เจมังครับ โอ้โห ปืดโดนครับวันนี้โดนอยู่ครับของใหญ่อยู่ครับปลามาเฮ้ยของใหญ่ครับปลาอะไรปลาอะไร เอ้ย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 โอ้ยเกาะข้างโอ้เจมังใหญ่โอ้ยนึกว่าปลาอะไรครับ มีสู้ด้วยครับโอ้โห โอ้ยมาอีกแล้วทำกลางสายฝนเลยเอา โอ้ลมกันแรงครับ เอา นี่ครับนี่ครับ เจมังโอ้โห เดี๋ยวขอหยุดการถ่ายทำก่อนครับแป๊บนึงครับโอ้โห ไป โอ้โห ตกได้แป๊บเดียวนะครับเม็ดแรกก็ฝนมาเลย โอ้โห แรงครับอย่างแรงครับโอ้ย
เซ็งเลยเซ็งเลย
เอาละครับเอาละครับโอ้ยก็ไผ่หักแล้วครับโอ้ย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 เสียวครับเสียวเสียว โอ้ยดูนกครับบินสวนลมเลยครับ โอ้โห อย่างแรงครับอย่างแรง หยุดตกปลาชั่วขณะนะครับ โอ้ยยังดีนะมีเพื่อนนั่งอยู่ครับ โอ้ย มีน้านั่งอยู่เป็นเพื่อนนะครับรอดไปครับโอ้โห โอ้ยขึ้นมาส่องข้างบนนะครับเตรียมพร้อมไว้นะครับโอ้โห อยู่ข้างล่างไม่มีลมเท่าไหร่นะครับข้ามหัวแล้วครับมาข้างบนเนี่ยโอ้โห สุดๆครับ แต่ฝนไม่น่าจะถึงนะครับฝนเฉียวๆออกไปแล้วครับ โดนก็ไม่น่าจะแรงนะครับแต่ลมแรงนะครับโอ้โห อ่านเข้าเลยครับกับหมายเด็ดนะครับวันนี้ เจอฝนเต็มๆเลย เอาโดนแล้วครับตั้งแต่ตอนไหนครับเนี่ยโอ้ยโดนอยู่แล้วโอ้ย โดนครับโดนครับโดนครับ นอนกินอยู่ครับ นี่ครับนี่ครับโอ้โหฟ้าหลังฝนมาอีกแต้มแล้วครับ สวยงามเลย ฝนหายแล้วครับมาดูฟ้าหลังฝนกันครับไป ฟ้าหลังฝนจะเป็นจังได ตัวใหญ่ๆจะมีไหมจะเข้ามาไหมมีแต่ปลากระมังหรือไง โอ้ยกดเอากดแล้วปล่อยอีก เอาถอนขนาดนั้นเอาโดนแล้วโอ้โหหันไม่ได้เลย เฮ้ย อะไรวะ ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอเลยเอาของใหญ่มาเลย โดนครับนี่โดนครับโอ้โหใหญ่จัดครับตัวนี้สุดๆครับโอ้โหตกใจเลยครับ โอ้โห ปลาขาวนะครับนี่ครับ2 นิ้วนะครับ เป็นปลาขาวนะครับ ปลาขาวไส้ตันโอ้ย นี่ครับมองเผินๆคล้ายลูกตะโกกนะครับโอ้ยเป็นปลาขาว ฟ้าหลังฝนจัดไปแล้วครับตัวแต้มที่2นะครับโอ้โหโอ้ยเล็กจะโอ้ยไปแล้วไปแล้ว ปลาเล็กเยอะครับเอา สงสัยตื่นฝนแน่เลยปลาเล็ก ใกล้กันนัวเนียเลยเอา วัดไม่ทันเลยครับ ฝั่งนู้นโอ้โห โดมั้งเนี่ย ต้องอมเม็ดดิอมเม็ดเลยโอ้ มันอมเม็ดครับ หมอครับหมอโอ้ยคุณหมอมาครับ โอ้ย ไม่ได้เกี่ยวชิ้นแล้วครับกลืนแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยน่าเบื่อนะครับถ้ากลืนนั่นจริงๆด้วยครับวัดช้าไปหน่อย โอ้โหกลืนอีกแล้ว คุณหมอก็มาครับนี่ครับโอ้โห แถมกลืนด้วยครับคุณหมอโอ้ย ออกแล้วครับนี่ครับเจ๊หมอมีที่ปลดมาครับโอ้ยเจ๊หมอครับเจ๊หมอ เจเรื่อยๆเดี๋ยวก็โดน ดูไปไหม กินเบาๆครับโอ้โห เจมังไหมเจมังไหมเจมังแล้วครับแบบนี้ครับแน่นอนครับแน่นอนครับเราต้องเป็นเจมังแน่นอนใช่ครับโอ้โหไหลจมครับนี่ครับโอ้ยเจมังจริงๆครับ ตัวนี้ตัวสวยครับ เจมังครับเจมังเจมัง นี่ครับเจมังงามๆเลยโอ้โห เจมังก็มานะครับเจมัง อ้าวทางนู้นก็มาเหมือนกัน <laughs> ดันโลมีไหมปลาพรมปลายี่สกไปไหนหมด โอ้ยโอ้ยลากคันจะตกน้ำเว้ย ปลาอะไรวะกินแบบนี้ น่าจะเป็นขยงครับดูแล้ว โยนก่อนเอาไม่ทิ้งแล้วเอาโฉบอีกไหม โฉบซัดนะรอบเนี้ย จับคันมันไม่โฉบครับโอ้ยเมื่อกี้จะโยนระวางเลยมันโฉบ ไปไหนไปไหนไปไหนอยู่แล้วครับไปอยู่แล้วครับปลาอะไรโอ้ย โหนี่ครับนี่ครับแล้วเธอก็มาจริงๆครับนี่ครับตัวโฉบครับ กาแฮ นี่ครับ กระแหครับกระแหครับโอ้โห วันนี้กระแหถล่มนะครับกระแหกับกระมังนะครับโอ้โหไปไปเจ๊แหกับเจ๊มังครับ กินดะครับกินดะกินทุกปลาครับโอ้โห ไปไปไปงามไปเลยไปแล้วครับโดนไหมโอ้โหไม่โดนครับโอ้โหไม่น่าเชื่อ โอ้ไปนี่สวยครับแต่ไม่โดน โดนครับแบบนี้โดนครับสวยครับตัวใหญ่แล้วครับโอ้ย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 ไหลลงนี่ครับนี่ครับโอ้โหโอ้โหโดนครับโดนโดน งามเลยครับ งามครับโอ้โหวืดลงครับวืดลงไปเลยนะครับนี่โอเคเลยครับ งามงามเลย กามัง โอ้กามังอีกแล้วครับ วันนี้มีแต่เจ๊มังแน่เลยครับดูแล้ว มาถึงตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับพอดีกว่าครับตอนนี้ก็5 โมงแล้วครับ เดี๋ยวปิดคลิปเสร็จแล้วก็จะเก็บของเลยนะครับ สรุปผลงานวันนี้นะครับ ก็ ปลาก็กินดีนะครับแต่เป็นปลาเล็กเข้าซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เป็นพวกปลากระมังกับปลาเล็กนะครับกินตลอดนะครับแต่วัดไม่ค่อยติดนะครับก็ พอได้แต้มอยู่ครับ เป็นปลากระมังนะฮะส่วนมากจะเป็นแต่ปลากระมังนะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ นี่ครับปลารวมครับปลารวมครับโอ้โหพอได้อยู่ครับ โอ้แต่ตัวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับวันนี้ แต่ก็ยังมีแต้มให้นาๆได้ชมกันนะครับโอเค